ดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นั่นหมานบ่หมาน ข่อยได้หลังแรกเลย เห็นบ่น่ะ ไปไปไป ปลาหยัง เห็นบ่ ติดเบ็ดข่อยแล้ว เห็นบ่น่ะ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ไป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  ไปยามเบ็ดเฮา นี่ ข่อยมายามเบ็ดข่อยแล้ว นี่ ปลาติดเบ็ดอยู่เด้นี่ เห็นบ่น่ะ ปลาหยังเนาะ เบิ่งกันนะ ปึ๊บ อู้หู นี่ เออ ขึ้นมาแล้ว โอ้ ปลาดุก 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 ปลาดุกนา เห็นบ่พุ่นน่ะ โอเค หมาน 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 ตัวแรก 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 ปลาดุกนา ปลาดุกนา เห็นบ่ เอาละบาดนี้ สนุกแล้ว ก็ได้ปลาดุกแล้วหนึ่งตัว นี่เห็นบ่ เจ้า เจ้า นี่ พี่โข เห็นบ่น่ะ มาแล้ว ปลาดุกตัวแรกเด้อ ติดเบ็ดค่อยแล้ว นี่ ไปไป เดี๋ยวไปยามต่อ นั่นอีกหลังนึงนะ เห็นบ่ เพิ่นกำลัง ติดบ่ติด ติดบ่ติด นั่นน่ะ เพิ่นกำลังจะกินอยู่เด่นน่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ลุ้น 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 เดี๋ยวไปหายามเบ็ดก่อน ได้แล้วหนึ่งตัว ปลาดุกนา ขาวจั๊วะเลย ตัวกำลังปิ้ง หาเบิ่งกัน หลังนี่ เป็นจังไดหลังนี่ โอ้ ปกติ นี่ หลังอื่นกะ โอเค อุ้ย มัน ปักบึดเดียวหมานแล้ว มื้อแลงข่อย นี่ ได้หนึ่งตัวแล้ว ได้ปลาดุก ปลาดุกนา เดี๋ยวหลังอื่นเข้าบ่ ไป หลังอื่นบ่ทันเข้า นั่นเห็นบ่ เฮ้ย เข้าบ่นั่น แม่นบ่ บ่เข้า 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 โอเค หมานแล้ว หมานแล้ว
ไหน ปลา
นั่น
โอ้ บ้านเรามีปลาติไอ้
ติดแล้ว
ไหน
นี่
ในบ่อเรามีปลาด้วยเหรอ
นี่
ไปดูสิ นี่ก็ติดแล้วไอ้นั่นน่ะ
ยัง ยัง
อันแรกเนี่ย ดูที่ FC ปลาอะไรติดแล้วเนี่ยดึงใหญ่แล้ว นี่มันดึงใหญ่แล้วเนี่ย
อันนี้ยังไม่ติด
ติดมันดึงใหญ่แล้วนี่ แล้วมันดึงได้
ไหนหลังไหนเมื่อกี้นี่
นั่นแหละแถวนั้น นั่นแหละข้างหน้านั่นแหละ
โอ้ย ติดไม่ติดติดไม่ติด
นี่ติดแล้ว ได้ปะ
ได้
ปลานิลบอก
ปลานิลธรรมชาติ เพราะว่าของเราอยู่บ่อนู้นมันไม่ข้ามมาไม่ได้ ก็เลยจะไปเพื่อนไปปล่อยในบ่อ
ดูนี่ เดี๋ยวขอดูสักตัวนึง นี่ก็ติดแล้ว
ไหน
นี่แน่มันยืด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 ลองดู
เนี่ยบ่
เออ หนึ่งสองสาม
ไม่ติด
อ้าวแล้วมันดึงทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นปลานิลธรรมชาติ
ไหน
โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย